นะทิ้งทอง นี่ครับมีติ่งตัวนี้ครับ สวัสดีครับ โชว์หน่อยเร็ว โอ้ตามหลังกูแม่ เดี๋ยวเขาจะสอนโตอยู่ ใช่ครับ จะกินใครนะ บอกกินดอกนี่ครับมันจะมีขาวนี่ตัวดำ จะมีขาวตรงนี้ปาก ตีนขาวหางดอก ครับ หนาหนา ไปทางไหนก็มานำมา นอนลงมึงรู้ นอนลงมึงรู้เปียกบ่อยากรูปดอกโต้น่ะเปียกแห้ง ผมปีกว่าแล้วครับ หูใบใหญ่ ไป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  เนี่ยเอากล้วยให้กิน จะได้เห็นความใหญ่ไง อิฐบล็อก5ก้อน ด้านกว้าง กิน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 กล้วยแหละมึงอ่ะ